สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดถึง iPhone กันบ้าง iPhone 15 15 Plus 15 Pro แล้วก็ Pro Max ครับ อย่างแรกนะครับมาดูในเรื่องสี สีจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ มีสีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีดำครับ ซึ่งพอร์ตเนี่ยจะเป็น USB Type C แล้วนะ เป็นแบบใหม่ แต่ว่าชาร์จช้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน2.0 แน่นอนนะครับว่าเป็น Dynamic Island แบบตัว 14 Pro Max เลย และที่สำคัญนะครับกล้องอัปเกรดมาเป็น 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 12 ล้านเหมือนเดิมครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยใช้ตัวเดิมเลยครับ วัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะ เหมือนตัว 14 Pro Max เลย ในส่วนของราคา 15 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 32,900 บาท อันนี้ความจุ 128 จิกนะ ส่วนตัวพัทเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 37,900 บาท 128 จิกเหมือนกัน แน่นอนนะครับว่าเลนส์เปลี่ยนเป็น 48 ล้านแล้ว สามารถคูณ 2 ได้ด้วยนะครับ ซึ่งความละเอียดในการซูมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะและที่ว้าวก็คือโหมด Portrait นะครับ เราสามารถที่จะถ่ายแล้วก็มาที่รูปภาพ สามารถมาปรับให้ข้างหลังชัดนะ แล้วก็ข้างหน้าชัดอะไรอย่างเงี้ย สามารถเลือกสลับกันได้เลย และชิปตัว CPU นะครับก็จะได้เป็น 16 Bionic นั่นเอง ส่วนความสว่างหน้าจอนะครับอยู่ที่ 1,600 nit สามารถสูงสุดได้ 2,000 nit เลยลืมบอกขนาดไปตัว 15 จะอยู่ที่ 6.1 นิ้ว ส่วน 15 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ นอกจากนี้นะครับก็มีลูกเล่น iOS 17 ด้วย ซึ่งมันจะมีลูกเล่นในการแท็กนะครับ อย่างเช่นตัวหูฟังเราหาย หรือว่าเพื่อนใช้ iPhone อย่างเงี้ย เราหลงจากกันเงี้ยสามารถใช้แท็กหาเพื่อนได้ เห็นว่าโปรแกรมนี้จะเรียกว่า YouTube Band นะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนประมาณว่าเพื่อนแชร์ตำแหน่งมา เราก็สามารถที่จะกดเพื่อดูลูกศรว่า iPhone เนี่ยชี้ไปด้านไหนเหมือนหาวัตถุได้เลยและแน่นอนครับเวลา add เพื่อนหากันเงี้ยใช้หัวมือถือมาชนกันแค่นี้ก็ add ได้แล้วครับสำหรับคนไหนที่ผิดหวังกับสเปค iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยสนใจ iPhone 14 Pro Max ใช่ไหมต้องบอกว่าตอนนี้ถูกตัดออกจากเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อาจจะต้องไปซื้อหลังร้านหรือตามห้างต่างๆ มือ 2 ตู้กระจกก็ได้ และที่สำคัญหน้าเว็บก็คือเหลือ 14 แล้วก็ 14 Plus นะ แล้วก็ตัว 13 สนใจก็ไปดูกันได้นะครับที่เว็บ Apple เลยส่วนสเปค iPhone 15 Pro นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นวัสดุไทเทเนียมเลย ตัวนี้แข็งแรงทนทาน มีสีเลือกตามนี้เลยครับ สีแรกสีน้ำเงินนะ แล้วก็สีเทา สีดำ แล้วก็สีขาว ผมว่านะผู้หญิงต้องคิดกันแน่เลยว่า เอ้ย สีมีแต่ของผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีสีหวานๆเลย โอเคครับ นอกเรื่องไปละ กลับมาที่ iPhone ก่อน ต้องบอกว่า CPU เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น A17 Pro นะ ต้องเน้นคำนิดนึง ก็คือว่าตัวนี้เห็นว่าทาง Apple ใช้ตัว Pro ค่อนข้างที่จะบ่อยเลย เห็นว่าทาง Apple บอกว่าแรงขึ้น 10% เลยนะ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่อีกด้วย และเห็นว่าสามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นด้วยนะ ซึ่งตัว Pro เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 เลนส์ใช่ไหม เห็นว่าสามารถซูมได้ optical ถึง 3 เท่าเลย ซึ่งมันก็น่าจะเหมือน 14 Pro Max เลยนะ แต่เห็นว่าระยะคูณ1เนี่ยมันสามารถซูมได้ 3 แบบนะ มี 24 มิล 28 มิล แล้วก็ 35 มิลครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัว iPhone 15 Pro Max นะครับ ตัวนี้สามารถซูมได้ 5 เท่าเลย ก็คือประมาณ 120 มิลนั่นเอง ก็ประมาณว่าเหมือนพกเลนส์ไว้ 7 ตัวเลยครับ มี macro 13 24 28 35 48 แล้วก็ 120 ครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับการถ่าย Spatial Video ด้วย เอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้ดูกับแว่น VR ของทาง Apple นะครับ ราคาเป็นแสนเลยลืมบอกไปตัว Type C เนี่ยตัวนี้เป็น 3.0 นะ จะเร็วกว่าตัว 15 ธรรมดาแล้ว 15 Plus ส่วนปุ่ม Action นะครับที่ไว้ปิดเสียงเปิดเสียงเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เป็นแบบปุ่มกดได้เลย สามารถเลือกเมนู เปิดเสียงปิดเสียงโหมดมืดโหมดถ่ายรูปนะครับหรืออัดเสียงเปิดไฟฉายแปลภาษาหรือซูมอะไรพวกนี้แล้วก็มีแบบ customize เพิ่มได้อีกนะต้องบอกว่าอันเนี้ยลูกเล่นใหม่จริงและเห็นมีการทดลองด้วยนะต่อ Type C กับมือถือแล้วก็เข้าโน้ตบุ๊กก็คือถ่ายรูปมือถือปุ๊บปุ๊บปุ๊บภาพเข้าโน้ตบุ๊กรัวๆเลยพูดง่ายๆก็คือเครื่องแรงขึ้นแบบส่งข้อมูลเร็วขึ้น 20% เลยในส่วนของเรื่องเกมเนี่ยเห็นว่าสามารถเล่นเกมใหญ่ๆได้ด้วยนะตอนนี้ก็คือคนพัฒนาเกมก็คือแบบสามารถออกแบบเกมที่มีความจุเยอะๆหนักๆเนี่ยรันบน iPhone ได้เลยแล้วก็มีการแบบต่อ Type C ด้วยนะกับ External แบบ SSD อย่างเงี้ยสามารถถ่ายวิดีโอ real time แล้วก็เซฟลง SSD ได้เลยไม่หนักเครื่องอันนี้ดีลืมบอกไปตัว Wi-Fi เนี่ยจะเป็น 6E แล้วนะแต่ว่าตัว 15 และ 15 Plus เนี่ยจะเป็น Wi-Fi 6 เฉยๆเห็นว่าระยะการใช้งานเนี่ยเท่ากันเลยนะตัว 14 Pro Max กับตัว 15 Pro Max อะไรพวกเนี้ยเห็นว่าใช้ได้ 29 ชั่วโมงในการดูวิดีโออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปใช้งานจริงอีกทีครับมาดูในส่วนของราคาบ้างตัว 15 Pro เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 41,900 บาท 128 GB ครับส่วนตัว 15 Pro Max เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 48,900 บาทจะเริ่มอยู่ที่ 256 GB นะไม่มี 128 แล้วถามว่าราคาแพงขึ้นไหมไม่แพงนะคือราคาเท่ากับปีที่แล้วเลยแต่ว่าโดนตัด 128 ไปส่วนสายชาร์จนะครับ USB Type C to Type C เนี่ยเห็นว่าแถมมาให้ด้วยนะแล้วก็เป็นสายแบบถักด้วยครับนอกจากนี้มันก็มีออกนาฬิกาด้วยนะแล้วก็เป็นเคสแบบผ้าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนส่วนวางขายหน้าร้านนะครับจะเป็นวันที่ 22 นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถไปจับจองกันได้เลยนะครับยังไงฝากช่อง Kirxiao ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบข่าวสารแนวนี้นะฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ